ยสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้
เอ้ย
ใคร
ช่องซอหกไลฟ์สดได้แล้ว ทดลองค่ะพี่น้อง
นะ
โอ้โหตายแล้ว เอ้ยแสดงว่าผ่านกฎนะเนี่ยสวัสดีทุกคนค่ะ
วันนี้เพื่อนผม ออกไปตั้งวง
พอดีกำลังย้อนคลิปดูค่ะพี่น้อง
มึงดังมาด้วยอะไร มีคนรู้จักมึงนิดหน่อยแค่นั้นอ่ะมึงหลงตัวเอง ถ้ามึงไม่ได้อยู่ในแสงทองอ่ะวงเขานั่นอ่ะเขาจะรู้จักมึงไหม อย่าหลงตัวเอง ดวงพวกมึงนะบุญบารมีไม่ไม่
ว้าวว้าวว้าวดีใจจังเลยพี่น้องไลฟ์สดได้แล้ว ทดลองดูนะคะว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยววันหน้านะคะพี่น้องเดี๋ยวจะต้องมาไลฟ์สดช่องนี้ค่ะว้ายดีใจมากๆจู่ๆหลังบ้านมันบ่สามารถเข้าได้ค่ะพี่น้องมันบอกว่าสวัสดีค่ะผู้ใดน้อพี่น้องเนาะ อ้าวกลายเป็นไลฟ์สดได้ค่ะพี่น้องแสดงว่าผ่านค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายเลยลองดูดูโอ้ยมีผู้ใดทักทายลองแหน่ป้าสิไปเฮ็ดงานแล้วค่ะอีกประมาณเอ่อสิบนาทีค่ะพี่น้องป้าเลยทดลองเบิ่งเฮ้ยมันมันมีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าผ่านกฎนะคะพี่น้องคะเสียงหายเลยด่าอะไรหมู่ว่าน <laughs> พี่น้องเอ้ยแสดงว่านี่แหละค่ะไลฟ์สดได้แล้วดีใจนะคะจะได้มาไลฟ์สดช่องนี้ด้วยนะคะพี่น้องไลฟ์สดช่องนี้ได้แล้วส้มทอล์กโชว์เดี๋ยวก็จะหยุดไว้นิดนึงนะคะพี่น้องจะมาไลฟ์สดตัวนี้นะคะช่องนี้นะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผสมด้วยค่ะเด้อแชร์กัน เออดูดีใจดีใจค่ะ
วันนี้
พอดีมานั่งย้อนดูกับพี่น้องว่าเป็นจังใดนะคะ
โอ้ยน้องบิ๊กเนี่ยมันก็ดังของมันซุปมา
บางทีก็ จะมาอ่านคอมเมนต์นะคะจะมาดูคอมเมนต์ว่า
เปอร์ มันกลับไปเอา
อ่าใคร
เขายิ่งดังระเบิด
เอ่อใครอยู่ที่เอ่อใครมาคอมเมนต์ใครอะไรมั่งป้าก็จะมาอ่านนะคะพี่น้องเพราะว่า อ่าดู เอฟ ซี ผู้ใดมาแน่นะคะ โอ้ยกำลังสิไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยยังว่าอยู่ก็เลยเห็นเอามามาเบิ่งข้างหลังบ้านนี่มันก็มาบ่ได้ว่าซั่น เอาสามารถไลฟ์สดได้วันนี้แมวเราทดลองเบิ่งโอ้ยดีใจค่ะพี่น้องเอ้ยดีใจมากๆเลยนะคะขอบคุณมากมายแชร์กันไปนะคะเดี๋ยวป้าจะมาไลฟ์สดนี้นะคะช่องนี้เพราะว่าช่องอ่าช่องอ่าส้มทอล์กโชว์ป้าก็จะอ่าหยุดเอาไว้สลับกันไปนะคะสลับกันไปสลับกันมานะคะก็สามารถที่ว่าจะไลฟ์สดนะคะพี่น้องอ่าได้ทักทายกันแบบชิวๆเลยแบบนี้นะคะพี่น้องนะคะมันก็ได้สะดวกสบายนิดนึงนะคะเพราะว่า ผ่านกล่องมามันก็บ่ผ่านป้าบ่แน่ใจนะคะว่าคนติดตามเท่าไหร่แล้วนะคะพี่น้องเพราะว่างวดที่แล้วมันก็ช้าเนาะค่ะพันกว่าเนาะค่ะเนาะตอนนี้มันไม่รู้กี่คนนะคะมันสามารถไลฟ์สดได้แสดงว่าก็ผ่านกฎแล้วมั้งค่ะพี่น้องนะคะสงสัยผ่านนะคะพี่น้องเพราะว่าป้าก็อันโทรศัพท์จู่ๆมันก็หายไปเลยแม่ข้างหลังนะคะเออตรวจสอบบ่ได้ป้าสิไปเฮ็ดเขาบอกว่าให้ไปเบิ่งในไอ้นี่ค่ะพี่น้องในคอมพิวเตอร์ว่าซั่นป้าบ่ได้อันเฮ็ดเข้าไปในคอมพิวเตอร์แหมเฮ็ดแต่ในโทรศัพท์เครื่องนี้ตายแล้วกูบัดนี้ก็สิยากเด้อเด้อบัดนี้นะคะพี่น้องเนี่ยป้าก็เลยมาทักทายนิดนึงนะคะพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายแชร์กันไปเด้อค่ะพี่น้องนะคะเอ่อป้าก็มาเบิ่งข่าวมื้อเช้านี่ป๊าดพี่น้องเอ้ยข่าวนะ อันมันก็หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะป้ามาดึงเฮ็ดข่าว เออ สะเทือนอกสะเทือนใจหลาย ๆ อย่าง ป้าก็เลยบอกว่า เอ้า เดี๋ยวทดลองแล้ว ถ้าเกิดไลฟ์สดได้แล้ว เดี๋ยวคุณป้าจะมาไลฟ์สดนะคะพี่น้อง ป้าได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขออภัยด้วยค่ะแค่ทดลองเบิ่งซื่อๆนะคะ แชร์กันไปนะคะบอกช่องซอหกไลฟ์สดได้แล้วค่ะ แล้วมาดูนะคะ เดี๋ยวป้าจะไลฟ์สดให้เด้อค่ะ เพราะว่าจะสลับกันไปนะคะพี่น้องบางคนก็จะว่า เออ ช่องนี้นะอ่า มันอยู่ตู้แล้วเอออ่าสายเหลืองก็สิมาไลฟ์สดช่องนี้นะคะพี่น้องป้าก็จะเป็นข่าว mix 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 ไปแล้วก็อ่าแล้วก็ชีวิตอ่าของป้านำนะคะพี่น้องนะคะ สามารถอันใดป้าก็สิได้เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องนะคะ สนับสนุนกันเด้อค่ะเด้อนะคะก็ขอบคุณมากมายนะคะ พี่น้องนะป้าต้องไปเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณมากมายค่ะลองเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ เออ ลองดูที่แชร์กันไปพี่น้อง มันคนละเฟซบุ๊กเลยมันเข้า เอส เอ็น เอ็น ไม่ได้นะคะพี่น้อง เนี่ยนะคะช่องนี้ก็ต้องอีกนั่นหนึ่งอ่ะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะป้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสาย